คุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของไฟป่าอีกหนึ่งจุดที่ต้องมีการเฝ้าระวังและมีการผลิตกำลังอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็คือที่มรดกโลกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการรักษาเรื่องของการป้องกันไฟป่าเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนะครับ
ในห้วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปีมักเกิดไฟป่าส่งผลกระทบต่อพืชดินน้ำและสัตว์ป่าทำให้ต้องมีการฝึกซ้อมระดมพลดับไฟป่าของเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าจากกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีกว่า 200 คนเข้าร่วมเตรียมความพร้อมรับมือกับไฟป่าซึ่งคาดว่าจะมีความรุนแรงซึ่งใช้สถานการณ์ฝึกซ้อมภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พื้นที่ป่าอนุรักษ์ส่วนหนึ่งในพื้นที่ป่ามรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมควบคุมไฟป่าหากเกิดไฟป่าที่รุนแรง
ปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยเนี่ยเหลือเพียงแค่ประมาณ102ล้านไร่ก็คือประมาณสัก 31% นะครับสำหรับปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่า สถานการณ์ไฟป่าปีนี้แม้ว่าจะมีความดูแนวโน้มน่าจะมีความรุนแรงเนี่ยแต่อยากจะเรียนว่าปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเชื่อมั่นได้ว่าหลังจากที่เราให้ความรู้กับประชาชนนะครับ ประโยชน์ของป่าที่เราได้รับนะครับประชาชนมีโอกาสได้ใช้พื้นที่นะครับและใช้ประโยชน์จากป่าอย่างเต็มที่เนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวน่าจะลดน้อยลงในปีนี้ครับ
โดยหน่วยส่งเสริมการควบคุมไฟป่านครราชสีมา
เขาเรียกขนมอะไรครับคุณแจงเนี่ยคุกกี้ค่ะคุกกี้แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยใช่ไหมครับ
เรารับ ผิดชอบดูแลพื้นที่อยู่ประมาณ29
เอาก็ยังว่าอยู่
ป่าสงวนนะครับ
ของหนูหายขอของหนูได้นะคะเหลืออีกชิ้นเดียวครับคุกกี้เนี่ยน่าอร่อยครับ
ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ มีพื้นที่อยู่ประมาณ 1,012,000 กว่าไร่
แจกกำลัง น่า
ทั้งจังหวัดนะครับใน
ข้าวกล่องก็จะมา
เฉพาะในเขตป่าสงวนนะครับ
คู่หนึ่งครับ
ยกเว้นพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งกรมอุทยานดูแลอยู่ ทุกวันนี้เราใช้ระบบเรื่องของเครือข่าย ความร่วมมือในการควบคุมไฟป่า โดยเราไปสร้าง เครือข่ายของเราที่อยู่โดยเฉพาะชุมชนที่อาศัยอยู่
จากสถิติการเกิดไฟป่าของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 นครราชสีมาได้สรุปสาเหตุของการเกิดไฟป่าที่เกิดขึ้นในปี 2558 โดยมีสาเหตุหลักจาก 3 สาเหตุได้แก่ การเผาไร่ทำเกษตรกรรม เกิดไฟไหม้ 3 ครั้ง พื้นที่ป่าได้รับความเสียหาย 178 ไร่ รองลงมาคือหาของป่า เกิดไฟไหม้ 3 ครั้ง ป่าไม้เสียหาย 101 ไร่ และสาเหตุสุดท้ายคือการล่าสัตว์เกิดไฟไหม้ 1 ครั้ง พื้นที่ป่าเสียหาย 55 ไร่ สำหรับการเกิดไฟป่าส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าได้รับอันตราย และสภาพรวมของพื้นที่ป่าไม้ลดลง หากจะใช้เพียงเจ้าหน้าที่ในการดับไฟป่าดูแลพื้นที่ป่าคงไม่เพียงพอ ดังนั้นการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม จะช่วยลดสาเหตุของการเกิดไฟป่า ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ จะทำให้ทรัพยากรป่าไม้ ตลอดจนสัตว์ป่าไม่ให้ถูกเผาผลาญคงไว้ซึ่งป่าต้นน้ำเป็นมรดกของชาติ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าตลอดไป ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพมนทิดาบำเหน็จพันธ์รายงาน
ค่ะ